ค่ะคุณผู้ชมเมื่อนี้อาจจะพาคุณผู้ชมไปเบิงไปฟัง แนวทางตัวเลขเซียนเมกาเนาะค่ะ ซึ่งงวดที่แล้วค่ะพี่น้องเซียนอเมริกาเพิ่นก็ให้มาเนาะค่ะงวดวันที่16กันยาที่ผ่านมา เพิ่นก็ให้วิ่ง5วิ่ง6เนาะค่ะส่วน2ตัวล่างกับ75กับ65 63ปรากฏว่า75เข้าตรงๆเนาะค่ะ ก็แสดงความ ยินดีกับพี่น้อง FC ผู้ที่มีโชคมีหมานเนาะค่ะผู้ประท่านโชคท่านหมานเก่าไหมเนาะค่ะพี่น้องตัวเลขก็มีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดเป็นเรื่องปกติธรรมดาค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเซียนอเมริกานะคะมากๆนะคะที่แบ่งปันแนวทาง ให้ทางช่องและก็ให้ทาง FC แฟนช่องรัตมณีชาแนลค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาไปเบิงไปฟังแนวทางงวดประจำวันที่1ตุลาคม 2565นำกันเนาะค่ะ เข้ามาแล้วก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง FC เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเพื่อสิได้บ่พลาดข่าวสารดีๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องจ้า
โอ้ย
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับอาจารย์เซียนอเมริกาครับ
ครับสวัสดีครับผม
โอ้ยเป็นยังไงเนาะอาจารย์
โอ้ยบ่ได้ซื้อคือเก่าหั่นล่ะ
วงวันนี้บ่ได้ซื้อแม่นบ่
ให้ ครับให้ผู้เฒ่าอะนะเพิ่นเบิ่งเบิ่งมึงด้วยว่าซั่นเอาเลขกันมีหยังแนวว่าซั่น
ครับ
เขาไล่ หมู่คู่ก็ถามว่าอาจารย์ได้ตัวใดงวดนี้ว่าซั่น
ครับ
โอ้ย ได้ตามให้ YouTube เพิ่นไปเลขล่างนั่นก็ ให้75แล้วก็63แล้วก็76บ่เฮ้ยจังไดประมาณนี้ล่ะว่าซั่นเว้ากัน
โอ้75ตรงๆตัวนี้อาจารย์
ครับบ่กลับสำนะ
บ่ตัดเลยนี่ครับพี่น้อง
เลขบ่กลับเลยล่ะ
เซียนเมกานะครับเข้า75ตรงๆล่างเลยนะครับ ล่างตรงๆเลยนะครับ
ครับวิ่ง ครับให้ก็ว่าให้เลขล่างไปก่อนเนาะคลิปแรก
ครับ เข้าล่างตรงๆเลยพี่น้องครับวิ่งหาแม่นบ่ครับ
ครับวิ่งหาล่องหก จำได้อยู่
วิ่ง5รอง6นะครับ ตรงเปเลยอาจารย์เข้าเต็มๆเลย พี่น้อง FC เห็นบ่เนาะคือสิเห็นอยู่ดอกที่เพราะ
แต่ว่าห่วย โอ้ยมีผู้ใดมีผู้ซื้อบ่น้อเฮฮาได้บ่น้อว่าสนอก
เอาก็เรียนเลข85ข้าเจ้ามาแล้วอาจารย์เลย มาใกล้เคียงกันอยู่เลข85พอ ลวงซุ่มแม่บ้านกับพระเจ้าเพิ่นไปงมน้ำ85กับพระจักบุ
เอ้าผมก็ยังบอกอยู่ล่างนี่แต่ว่าผมบ่เน้นหนักผมหลับสุดก้อนนั่นงวดก้อนน่ะผมให้ไปผมว่าล่างมาแน่นอนบ่ต้องกลับ
ครับ
มันก็ไปออกกันบนได้32
ครับ
แต่ว่าผมว่าโอ้ยบ่กล้าการันตีปานนั้นหรอกบาดนี้ว่าสนุกก็เลยว่าให้พี่น้องซื้อบนซื้อล่างเอาว่าสนุก บนคุณล่างเอาว่าสนุก
ครับ
ความแน่ใจว่าจะไปแต่ว่า งวดนี้ก็เมื่อเช้าน่ะก็มาเบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดเลยนี่ก็ได้มาแล้ว
เดี๋ยวก่อนอาจารย์ <coughs> เดี๋ยวนี้มาล่อเขางานมันบ่ครับเวลาสักจักโมงครับอาจารย์เดี๋ยวนี้อยู่ทางคุณ
เดี๋ยวนี้ตี 5:18 นาที
โอ้มันคนละกลับเลยตัวนี้เนาะ
ครับ
มันคนละกลับเลยตัวนี้ครับ ประเทศไทยเนาะ
ครับครับคนละนั่น เราเมื่อพี่อยู่พี่เป็นวันศุกร์อยู่พุ่นวันเสาร์เนาะ
อเมริกา เด่นต่องวด วันที่1 ตุลาบ่อาจารย์
โอ้ยแม่นบ่ตุลาบ่
สิงหากันยาตุลาแมนครับงวดวันที่1มื้องวดนี้
แม่น ถึงพอดีบ่
วันที่16 16แล้วก็1 ตุลานะครับซึ่งงวดที่ผ่านมาอาจารย์อเมริกาฟันล่างให้ก้อนเลยครับคลิปแรกพี่น้องคงจะเห็นนะครับ ตรงๆนะครับ วิ่ง 5กับ6เด่นไปที่5มันบ่ครับ
ครับเด่นไปที่ห้า
จับคู่ให้75 65 63บ่ครับผมจะบ่ผิดเนาะ
ครับผม
เนี่ยนะครับโอ้ยตรงๆเลยนะครับ75ตรงๆเลยบ่ได้กลับเลยนะครับล่างนะครับ
งวดนี้เฮ็ดให้กับบ่กลับคือเก่า
บอกกลับคือเก่าให้ต้องงวดวันที่1 ตุลาคมอาจารย์
บ่กลับคือเก่า ครับ
เลขออกปุ๊บได้ปั๊บเลยเนาะ
ครับ
ครับเอา พี่น้องเลยงวดมัน
แต่ว่าก็
ครับ
ให้พี่น้องกลับไปไหนจะน้อยให้จะกลับ มันก็บ่แน่นอนเนาะ
ครับ
ก็กลับไปจักเล็กจักน้อยก็ยังดีแต่ว่าก็ว่าให้ตรงๆแล้วนี่
ครับ
บ่หลายคู่หรอก ก็สิประมาณอยู่ สี่คู่
ครับผม เอาอาจารย์ เริ่มเลยบ่ครับบ้านนี้
เอาเลยครับเอาเลยเลย
เอาวิ่งตัวใดครับเอาวิ่งก่อนครับ
วิ่งสองครับ
อันนี้คือเลขล่างบ่ครับ
ครับอันนี้คือเลขรางวิ่งสองร่องสี่
เลขล่าง วิ่ง2รอง4เน้นคือ2มันบ่ครับ
ครับผม
เน้น2นะครับนี่คือ ของอเมริกาเพิ่นฟันต่องวดคือฟันล่างนะครับงวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆงวด วันที่16เข้าตรงๆเลยครับ75ตรงๆไม่ได้กลับเลยนะครับ เอาบาทนี้ ต่อไปจับคู่ให้อาจารย์
จับคู่ให้42
42จับคู่ล่างนะครับล่างได้คลิปนี้ครับ42
52
52
62
52
53
62 53บ่อาจารย์53บ่วัน
เพิ่มอีก ครับ53
ครับ
เอาตัวกันอีกตัวนึง43
ตัวกัน43นะครับ43อาจารย์เน้นตัวไหนครับหลายที่สุด เอาเจาะๆเลยครับ
เน้นไป42
ฟันไปที่42มันบ่ครับ
ครับ แต่ว่าเลขพวกนี้ ในใจก็ว่าบ่ให้กลับล่ะ
ครับ
แต่ว่าพี่น้องสิกลับไว้จักเล็กจักน้อยกันไว้ก็ดี
ครับ ซึ่ง57โอ้75บางหันบ่ได้กลับเลยเนาะอาจารย์เนาะงวด
บ่กลับครับบ่กลับบ่กลับ
วันที่16ออกตรงๆเลยพี่น้อง
ให้บ่กลับเลย
ครับ
งวดนี้ก็ให้บ่กลับคือกันแต่ว่าพี่น้องสิกลับไว้ก็ดีคือกันเพราะว่าผมก็บ่ฮู้บ่เห็นคือกันว่ามันสิมาตัวใดออกตัวใด
ครับ ครับ
มีแต่เลขในสูตรในคำนวณในเลขล็อกเจ้าของเฮ็ด
ครับ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตทวนด้วยอาจารย์เด้อ
ครับผม
เลขอเมริกานะครับเด่นให้ต่องวดวันที่1ตุลาคม 2565 นะครับ วิ่งล่าง วิ่ง2วิ่ง4แม่นบ่ครับ
ครับผม
เน้นไปที่2แม่นบ่ครับ
ครับเน้นที่2
เน้นไปที่2นะครับจับคู่ให้42 52 62 53 43เน้น42บ่ครับอาจารย์
42ครับผม
เน้นไปที่42นะครับเด้อนี่ อาจารย์มีความมั่นใจหลายปานใดครับงวดนี้
42
เจ๋งๆคืองวดก่อนบ่ครับ
เก่งครับเก่งเก่งคืองวดก่อน
เจ๋งแน่นอนนะครับ มั่นใจมากๆเลย
100% ล้านเปอร์เซ็นต์ก็เว้าได้
นี่นะครับเพิ่นแยกสูตรมาให้เลยนะครับสูตรล่างนะครับ
เน้นเน้นแล้วนะคือ42เน้นเน้นแล้วนะคือ42
ครับ แต่ว่าพี่น้องก็ต้องกลับเอาน้ำเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับ
พี่น้องกลับเอาเด้อครับเด้อ หาลังเทียมันก็
แต่ว่างวดเมื่อกี้นี่ก็บ่กลับเลขบ่กลับแต่ว่าพี่น้องสิกลับไว้จักหน่อยกันมัน
ครับ
ผู้ใดติดตาม ไอ้ห้าพาโศกนี่มีโศกอยู่ตลอดล่ะ
ครับ
สำหรับเลขวิ่งนี่ ให้ฉายาใหม่ที่นั่น ให้ห้าพาโศก
นี่หาพายโชคมันบ่ครับครับ
ครับ คันแม่นติดตามอยู่เรื่อยๆหรือว่าเบิ่งคลิปอยู่เรื่อยๆนี่ก็เลขบ่หลายโตเนาะก็บ่ได้ไปหวั่นไหวหม่องนั่นหม่องนี้
ครับ
ก็ คิดว่าพี่น้องก็คือสิได้อยู่แทบทุกงวดล่ะคันแม่นพี่น้องเอาไปซื้อวันต่อไป
ครับ
อันนี้ก็บ่มีหยังดอกขอฝากให้พี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์เพิ่นแหน่พี่น้องป้องไปจังเห็นน้ำลาย
ครับ
ว่ามักบ่เลขเขาบ่ไปจังซี่ล่ะ กันมักก็ จัดกันบ่มักก็ผ่านก็บ่เป็นหยังก็ ขอบอกขอบใจพี่น้อง FC ติดตามเฮฮาพาโชคเฮฮาพารวย ให้สายาเพิ่นไม่เด้อเด้อ
ครับ ครับ
ก็ให้พี่น้องโชคดี งวดสิมาก็ขอให้ร่ำรวยกันทุกผู้ทุกคนขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ
ครับขอบ
ก็มีเท่านี้ละท้ายคลิปก็ได้
ครับขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ